พีคแฮปปี้รักหวานหลังรีเทิร์น ต๊อดไมตรีอดมีความสุขกับเขาก็พอแล้วจะรักษาเอาไว้ให้ พีคภัสสยามีความสุขต๊อดไมตรีอดน่ารักขึ้นหลังรีเทิร์นบอกจะดูแลรักษาเอาไว้ให้มั่นใจต้องคนนี้แต่งแล้วอยากมีลูกลั่นไม่แต่งรักษาเอาไว้ดีๆคนนี้แต่งแล้วอยากมีลูกลั่นไม่แต่งฟ้าแล ตั้งแต่กลับมารีเทิร์นกันความรักก็หวานฉ่ำๆสำหรับพีคภัสสยาเครือสิริกับต๊อดไมตรีอดศรีณอุ่นทรโดยในวัน fitting ละครเพลงบินใบณโอโตวันช็อปสตูดิโอพีคเผยว่าช่วงนี้ลงรูปหวานในอินสตาแก้รมบ่อยๆเพราะกลับมามีสุข ตอนนี้มีความสุขนะคะเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติถ้ามีโอกาสกลับมาก็หวานใช่ไหมทุกคนพูดแบบนี้หมดเลยคนข้างพีคอก็ด้วย เพราะว่าอดน่ารักขึ้นเยอะมากค่าเขารักขึ้นค่าเขาต่างเต็มที่ก็เลยจูนอไปด้วยกันแล้วพอ มันลงตัวก็เลยสบายตัว ต๊อดไมตรีอดเปลี่ยนตัวเองถ้ามีอะไรต้องบอกกันใช่ค่ะอะไรที่ไม่ถูกใจกันก็คุยแล้วก็ปรับเปลี่ยนพี่ต๊อดเขาพูดกับพีคอว่าถ้ามีอะไรต้องบอก หัวเราะ ห้ามไม่บอกซึ่งคอก็จะพูดหมดผ่านมาเราก็เคลียร์ก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรที่ไม่ถูกใจกันแล้วเขาเปลี่ยนไปเราก็ไม่ได้ชม หัวเราะ เขาก็รู้แหละค่ะเขาน่ารักกับพีคอพีคอก็น่ารักกับเขาตลอดอยู่แล้ว ลั่นทุกอย่างลงตัวดูแลรักษาให้ดีต๊อดไมตรีอดปรับเปลี่ยนชีวิตให้พอดีดูแลตัวเองมาก คนแห่ยินดีจนคิดว่าโอ้ หัวเราะ เขาก็คงที่เห็นเรามีความสุขและช่วงนี้ก็ ยิ้ม ตัวพี่ข้อความสุขกับงานกับครอบครัวกับพี่ต๊อดไมตรีอดก็พอแล้วเท่านี้โอเคค่ะดูแลรักษา ขอว่าต่างคนจะดูแลสุขภาพตัวเองเองคือไปด้วยกันนานๆพี่ขอก็อยากให้ดูแลตัวเองให้มากๆซึ่งพี่ต๊อดไมตรีอดก็ปรับเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตให้มีความพอดีๆและดูแลตัวเองมากขึ้น ถามว่าเขายอมเรามากขึ้นยอมที่นี้คือไม่ได้ทำเพื่อพีคขอนะคะแต่อยากให้รู้สึกว่าทำเพราะอยากจะทำจริงๆพีคอก็ไม่ชอบที่จะไปบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้พีคอไม่ใช่คนแบบนั้นฉะนั้นก็ทำเพราะว่าอยากทำจริงๆซึ่งถ้าเกิดรู้สึกแบบนั้นมันก็จะไม่ฝืนกันมันก็จะมีแรงทำไปเรื่อยๆก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อย มีเวลาให้ขึ้นมากขึ้นมีค่าก็หาให้ หัวเราะ ก็มีหลายทอริปะที่ชะตอมีจังหวัดก็คงหาโอกาสไปกันปีนี้น่าจะได้ข่าวดาวด้วยกัน หัวเราะ น่าจะมีไปทอริปานิดหน่อยค่าข่าวดาวก็คงอาจจะอยู่ในกรุงเทพ ขอแต่งกับงานไปก่อน แต่งกับงานก่อนค่ะ หัวเราะ คือก็มีคุยกันค่ะแต่ตอนนี้ของพีคเรื่องจิตสังหารกำลังจะ on air และของพี่ชอต สายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา เรื่องนี้ก็ได้ยินว่าจะ on air เดือนแล้วพีคก็มีหนังเรื่องหนึ่งด้วยค่ะดูคิวมกราคมแล้วค่อนข้างโหดด้วยค่ะค่อนข้างโหดรู้สึกอยากปีที่แล้วมาถึงปีนี้ไม่ได้ทำงานเยอะช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนค่ะ ต่างคนต่างก็คิดต้องเป็นคนนี้แต่งงานก็อยากมี ด้วยอายุก็ไม่น้อย หัวเราะ แต่ก็ไม่ได้รีบนั้น ก็เอาชัวร์ดีกว่าปากของครอบครัวให้ได้มากที่สุด แต่สมมติว่าแต่งงานพีคก็อยากมีลูกณตอนนี้ทำงานก็อยากทำงานให้ได้เยอะๆเท่าจะทำได้ก่อนไม่งั้นแต่งงานก็คงไม่นี้ก่อนไม่งั้นเกิดแต่งงานก็คงไม่ ได้ทุกอย่างอย่างก็ไม่เร่งไม่มีสายฟ้าและบริษัท ไม่เลยค่ะเขาก็สบายๆไม่ได้มากดดันอะไรไม่มีสายฟ้าแลบหรอกค่ะ